ไม่ได้พักเลยใช่ไหมเนี่ย สรุปไม่ต้องพักเลยหาตังค์ทั้งเดือนเต็มเดือนไปเลยจ้า วันที่ยี่สิบห้า ห้าล้านเจ็ดโอ้โห
ห้าล้านแปด
ยี่สิบหกสี่แสน ยี่สิบเจ็ดสี่ล้านกว่า ยี่สิบเจ็ดนะนะ
อือหือ
ยี่สิบแปดล้านล้านสองโอ้ยแต่ยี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 ่แปดสบาย แต่ดูสามสิบเดสามสิบโอ้โหแม่งยาวเป็นหางว่าวดูเลยสามสิบ รายจ่ายวันที่สามสิบปับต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 ับยาวมานี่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 ยาวมาสุดนี่เลยสามสิบหกล้านค่าใช้จ่ายวันที่สามสิบวันเดียว ทั้งเดือนเดือนนี้ต้องหาเงินทั้งหมดเก้าสิบล้าน เดือนนี้ทั้งเดือนต้องหาเงินเก้าสิบล้านทุกคน วันที่สามสิบวันเดียวสามสิบหกล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งร้อย เฮ้ย เหนื่อยจริงชีวิต ทำไมต้อง ต้องมาลำบากอะไรขนาดนี้ด้วยเนี่ยทำงานใช้หนี้ อันนี้รวมเช็คระงงระงับไปหมดหรือยัง
ต้องออกแล้วนะ
ตัดหรอนี่ขนาดตัดแล้วนะ นี่ตัดแล้วนะ
มีของพี่เบสที่ยังไม่ตัดออกที่พี่เพิ่งบอกเมย์เมื่อวาน
เออ
ยังไม่ตัดออก แค่นั้นก็หายไปนิดเดียวไม่ได้เยอะเลย
โอ้โหเชี่ย วันที่หนึ่งค่าอะไรวะเนี่ยเฮีย ล้านเจ็ดเลยวันที่สองค่าอะไรวะเนี่ย
อ่านได้เลย
โอ้โห แม่ง วันที่ วันที่ห้าหกล้านเลยเหรอโอ้โห แม่งจืดเลยจืดเลย จืดเลย พี่เก่งเนี่ย ค่าพระพี่เก่งหนึ่งจุดสองล้านสองแสน ไม่เกี่ยวไปสองแสนใช่ไหม
อืมอืม
โอ้ไม่เกณฑ์ขึ้นเลยเจอค่าใช้จ่าย
ไหนดูดาวที่เชียงใหม่
ฮะ
ไหลดูดาวที่เชียงใหม่
ไม่เกณฑ์ขึ้นเลยทุกคน อือหือ แป๊บนึง จะเคลียร์ค่าใช้จ่ายกัน เราต้องถ่ายรูปเอาไว้ก่อน ไมเกรนขึ้นเลยค่าใช้จ่ายมาทีไมเกรนขึ้นเลย ไมเกรนขึ้นเลยเช็คยังไม่ได้ระงับมั้งเนี่ย เกือบแล้วเกือบลืมแล้ว
มันจะสามารถเดี๋ยวเราให้
อืม โอเค ทุกคนเหมือนหัว เดี๋ยวหา เดี๋ยว เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนทุกคน เดี๋ยวเข้าบ้านเจอกันใหม่ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ทุกคน โอเคครับทุกคนสวัสดีครับ เดี๋ยวเคลียร์ เดี๋ยวเคลียร์ค่าใช้จ่ายก่อน เดี๋ยวเคลียร์เงินเคลียร์ทองก่อน โอ้ยเห็นค่าใช้จ่ายแล้วมึนหัว อ่ะโอเคครับทุกคน เดี๋ยวถึงบ้านเจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย